สวัสดีครับนักเรียนนักศึกษาทุกคนวันนี้เราจะมาเรียนต่อกันในคาบสุดท้ายนะครับบทนี้เป็นบทสุดท้ายบทที่เก้าธุรกิจดิจิทัลในอนาคตนะครับในวิชาธุรกิจดิจิทัลบนสื่อสังคมออนไลน์สำหรับหลักสูตรปวสปีที่สองครับสอนโดยอาจารย์กฤติเมธโอพั่งวิทยาลัยเทคโนโลยีวังเด็กพัฒน์อ่อนนุชบริหาร บทนี้เป็นเรื่องสุดท้ายในรายวิชานี้นะครับเรื่องของแนวโน้มแล้วก็วิธีการในการเรียนรู้เรื่องของธุรกิจออนไลน์ในอนาคตนะครับในบทนี้มีเนื้อหาอยู่ทั้งหมดสี่เรื่องด้วยกันก็คือแนวโน้มเรื่องของการเปลี่ยนแปลง แนวโน้มรูปแบบธุรกิจในอนาคตแนวโน้มที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วก็การเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นในอนาคตนะครับ พื้นฐานที่เราเรียนกันไปตั้งแต่คาบแรกๆก็คือเรื่องของการทำการตลาดหรือวิธีการในการทำธุรกิจในรูปแบบของออนไลน์ฐานข้อมูลลูกค้าวิธีการสังคมออนไลน์มีรูปแบบการจัดการในรูปแบบต่างๆนะครับ นี้กว่าที่เราจะประสบความสำเร็จได้เนี่ยเราก็ต้องอ้างอิงหรือว่าเราต้องมีพื้นฐานมาก่อนนะครับดังนั้นใครก็ตามที่อยากจะประสบความสำเร็จมันต้องลงมือทำนะถ้าหากไม่ลงมือทำก็ไม่เกิด อ่าไม่เกิด ผลรายได้ไม่เกิดผลสำเร็จนะปัญหามีไว้เพื่อแก้ไขนะครับปัญหาใหญ่แก้ยากนะเราก็ต้อง ย่อยปัญหาใหญ่ให้กลายเป็นปัญหาเล็กๆนะครับคนเดียวแก้ไม่ได้ก็สองคนสองคนแก้ไม่ได้ก็สามคนสามคนแก้ไม่ได้ก็สี่ห้าคนไล่ไปเรื่อยๆนะ นั้นการทำงานเป็นทีมก็เลยกลายมาเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งนะครับในการทำธุรกิจในรูปแบบของออนไลน์หรือรูปแบบปกติก็ตามนะ สิ่งที่สำคัญในการทำธุรกิจในปัจจุบันเนี่ยมันต้องอาศัยเรื่องของ online shopping หรือการมีหน้าร้านออนไลน์แล้วนะครับการขายในห้องหรือว่าในช็อปตามห้างสรรพสินค้าร้านค้าทั่วไปเนี่ยตอนนี้ขายไม่ได้แล้วนะมันไม่เพียงพอในการทำธุรกิจแล้วดังนั้นต้องมี online shop นะ Save more การทำธุรกิจออนไลน์สามารถลดภาระค่าใช้จ่ายลดต้นทุนลงได้เยอะมากโดยเฉพาะค่าใช้จ่ายในเรื่องของค่าเช่าค่าแรงค่าน้ำค่าไฟอย่างนี้เป็นต้นนะครับ Right now ปัจจุบันนี้ตอบโจทย์สำหรับการทำธุรกิจเนื่องจากว่าธุรกิจตอนนี้ไม่นิยมหรือว่าไม่ส่งเสริมในรูปแบบทุกรูปแบบนะครับเรื่องของปัญหาภาวะเศรษฐกิจนะหรือว่าภาวะด้านการแพร่ระบาดของเชื้อไวเชื้อโรคต่างๆเนี่ยทำให้คนออกไปซื้อของตามห้างสรรพสินค้าหรือร้านค้าทั่วไปค่อนข้างน้อยดังนั้นการทำธุรกิจในรูปแบบของออนไลน์ก็จะเป็นรูปแบบที่ตอบโจทย์ในปัจจุบัน Delivery การขนส่งสินค้าในอดีตสามวันห้าวันเก้าวันกว่าจะส่งถึงตอนนี้วันเดียวถึงบางบางบริการนะครับสามารถส่งเช้าได้เที่ยงได้ได้เย็นได้บ่ายได้เลยนะนี่คือวิธีการในการขนส่งซึ่งสะดวกรวดเร็วมากกว่าในอดีตความถูกต้องหรือว่า ข้อสินค้าที่เราส่งมีความเสียหายก็น้อยลงนะ ต่อไปก็คือรูปแบบในการชำระเงินผ่านรูปแบบของธนาคารในรูปแบบของการชำระเงิน อิเล็กทรอนิกส์นะครับได้รับความนิยมมากหลายคนทำกันได้แล้วนะไม่ว่าจะเป็นคนผู้สูงอายุหรือว่าเป็นเด็กรุ่นใหม่ที่กำลังเข้าสู่เรื่องของการทำงานนะก็มีความสามารถในการใช้แอปพลิเคชันนะ mobile banking e-payment พวกนี้ทำเป็นหมดดังนั้นนี่คือรูปแบบที่เอื้อให้เกิดการทำธุรกิจแบบออนไลน์นะครับ สิ่งต่อมาจากที่เรามีร้านค้าหรือมีรูปแบบในการทำค้า ขายสินค้าออนไลน์เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ต้องมีวิธีการในการเข้าถึงกลุ่มลูกค้าที่เราวาง เป้าหมายเอาไว้นะเราก็ต้องทำการตลาดที่เรียกว่า digital marketing นะครับมันก็จะมีรูปแบบของ เอส เอ็ม อี เอส เอ็ม โอ นะ Pay per click นะครับจ่ายเมื่อไหร่ก็ตามเมื่อเราคลิกแล้วค่อยจ่ายนี่ก็เป็นวิธีการทำโฆษณาของ Google นะ Mobile Marketing การทำโฆษณาผ่านทางโทรศัพท์มือถือ เอส อี โอ อันนี้เรียนไปแล้วนะครับ E-commerce พาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ Email Marketing นะทั้งหกอย่างเนี่ยเป็นพื้นฐานของการทำธุรกิจ การทำการตลาดในเชิงธุรกิจไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือออฟไลน์ก็ตามนะต้องอาศัยพึ่งพาเรื่องของการ Search Engine หรือว่าการทำให้ลูกค้าเนี่ยรู้จักเราก่อนเป็นอันดับแรกนะครับแล้วก็จะตามด้วยข้อมูลลูกค้าวิธีการในการบริหารจัดการลูกค้านะครับความไว้วางใจความน่าเชื่อถือแล้วก็การทำงานอย่างต่อเนื่องก็จะเป็นหัวใจสำคัญในการทำธุรกิจ ทีนี้เรามาดูแนวโน้มในการเกิดการเปลี่ยนแปลงในยุคดิจิทัลนะครับเอริก สมิธเนี่ยผู้ก่อตั้งบริษัท Google แล้วก็อดีตกรรมการของ Apple เนี่ย เป็นคนที่ได้รับความน่าเชื่อถือระดับโลกนะครับเขาได้กล่าวว่าเทคโนโลยีสำหรับอนาคตว่าโทรศัพท์มือถือจะกลายเป็นเทคโนโลยีที่มีมาแรงเป็นอันดับแรก ส่วนเทคโนโลยีที่จะตามมาภายหลังเนี่ยมีดังต่อไปนี้ครับมือถืออันดับหนึ่งนะอันดับต่อไปก็จะเป็นเรื่องของ เอ ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์โดยเฉพาะโปรแกรมหลังบ้านโปรแกรมหลังบ้านคือโปรแกรมที่ไม่ได้ให้ลูกค้ามองเห็นอาจจะเป็นโปรแกรมที่เก็บรวบรวมข้อมูลพฤติกรรมการซื้อสินค้าพฤติกรรมการคลิกหรือพฤติกรรมการเข้ามาดูในเว็บไซต์หรือว่าสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆเพื่อศึกษาว่า เราจะทำยังไงให้ลูกค้าสนใจสินค้าเราแล้วตัดสินใจซื้อสินค้าเราได้ง่ายขึ้นนะครับยกตัวอย่างอีกตัวหนึ่งก็คือ Google Map นะมันก็จะคอยเก็บพฤติกรรมการค้นหาเส้นทางเส้นทางที่เราไปบ่อยๆเส้นทางที่เราใช้ประจำ วิธีการเสิร์ชข้อมูลของลูกค้าที่ใช้บริการ Google Map เพื่อปรับปรุงการดึงข้อมูลหรือว่าการเก็บข้อมูลเชิงลึกมากยิ่งขึ้นนะครับอันดับสองก็คือ Internet of Things นะสิ่งสรรพสิ่งเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้นะครับนี่คือสิ่งที่เป็นนวัตกรรมมาจากเรื่องของเทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์นะที่มีชิปประมวลผลขนาดเล็กสามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi และเอาไปฝังไว้ในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้เช่นโทรทัศน์ทีวีตู้เย็นเครื่องซักผ้า นะไมโครเวฟต่างๆตอนนี้ สามารถต่อเน็ตได้หลอดไฟแอร์สามารถสั่ง เปิดปิดจากแอปพลิเคชันโทรศัพท์มือถือได้โดยที่เราไม่จำเป็นต้องอยู่ในที่นั้นก็ได้นะครับกล้องวงจรปิดตอนนี้หลายที่มีแล้วนะอันดับสามครับบล็อกเชนก็คือวิธีการเก็บรวบรวมข้อมูลในรูปแบบของเครือข่ายขนาดใหญ่ที่หา ข้อผิดพลาดค่อนข้างเยอะค่อนข้างน้อยนะครับหาข้อผิดพลาดค่อนข้างน้อยเป็นวิธีการจัดการรูปแบบของการชำระเงินนะแบบใหม่นะที่มีความถูกต้องและมีความน่าเชื่อถือสูงนะอันนี้ก็เป็นรูปแบบการทำธุรกรรมด้านการเงินรูปแบบที่กำลังได้รับความนิยมต่อมาครับแนวโน้มของรูปแบบธุรกิจในอนาคตนะธุรกิจในอนาคตจะมีแนวโน้มอยู่ประมาณแปด แปดเรื่องด้วยกันนะ แนวโน้มที่หนึ่งครับก็คือจากสภาพภูมิอากาศ มลภาวะกฎระเบียบของโลกปัญหาสิ่งแวดล้อมเกิดแนวโน้มเรื่องของ Neo Eco Ecological Business นะก็คือสินค้าและบริการที่นำเสนอภาพลักษณ์ของการใส่ใจสิ่งแวดล้อม จะสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มและได้รับความตอบรับจากผู้บริโภคในวงกว้างดังนั้นอะไรก็ตามที่ทำแล้วรักโลกพลาสติกที่ย่อยสลายได้อะไรก็ตามที่มันสามารถไม่เกิดภาวะ เบียดเบียนเบียดเบียนโลกเบียดเบียนอากาศเบียดเบียนมนุษยชาติเนี่ยสินค้านั้นจะได้รับความนิยมนะนี่คือเทรนด์ข้อที่หนึ่งครับ เทรนด์หรือแนวโน้มอันที่สองก็คือจากกระแสสังคมความยุติธรรมธรรมาภิบาลความโปร่งใส แนวโน้มที่เกิดขึ้นคือ ethical business operation นะก็คือองค์กรที่ยึดมั่นในความสุจริตโปร่งใสและมีจริยธรรมในการทำธุรกิจจะได้รับการสนับสนุนและปกป้องจากภาคประชาชนหรือภาคประชาสังคมภาษาอังกฤษใช้คำว่า citizen นะนะ นี่คือวิธีการในการบริหารจัดการขององค์กรในอนาคตถ้าหากใครที่ตามไม่ทันองค์กรไหนตามไม่ทันหรือไม่รู้จักวิธีการปรับเปลี่ยนนะองค์กรนั้นก็อาจจะล่มสลายไปนะครับอายุอาจจะสั้นนะ ต่อไปครับแนวโน้มอันที่สามก็คือจากเทคโนโลยีการสื่อสารอินเทอร์เน็ตทุกสรรพสิ่งหรือ Internet of Things เทคโนโลยีการประมวลผลทรัพยากรขาดแคลนนะสิ่งเหล่านี้เนี่ยก่อให้เกิดแนวโน้มเรื่องของ everything as a service นะการปรับปรุงรูปแบบธุรกิจจากผลิตสินค้ามาเพื่อขายแบบเดิมนะ เราก็จะกลายมาเป็น ขายสินค้าเพื่อให้บริการ นะเปลี่ยนจากสินค้ามาเพื่อขายก็จะเปลี่ยนมาเป็นผลิตเพื่อให้บริการนะ สร้างสามารถตอบสนองต่อพฤติกรรมของผู้บริโภคในยุคใหม่ได้เป็นอย่างดีเน้นพวก service หรือบริการนะในอดีตเน้นผลิตผลิตเป็นสิ่งของเป็นวัตถุดิบเป็นสินค้ามาตอนนี้มันก็จะเน้นเรื่องของการให้บริการนะเช่นการซ่อมบำรุงการปรับปรุงแอปพลิเคชันโซเชียลมีเดียสังคมออนไลน์อย่างนี้เป็นต้น แนวโน้มที่สี่ครับการเข้าใจลูกค้าประสบการณ์ใหม่ ความเป็นปัจเจกการเข้าถึงบริการเกิดแนวโน้มที่เรียกว่า Digital Touch Point การสร้างสัมพันธภาพหรือว่าปฏิสัมพันธ์กับลูกค้าผ่านสื่อดิจิทัลแพลตฟอร์มนอกจากมีความสามารถในการลดภาระหรืออำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าแล้วเนี่ยยังช่วยให้องค์กรเข้าใจถึงพฤติกรรมของลูกค้าได้ตรงมากยิ่งขึ้น ต่อไปครับแนวโน้มที่ห้าจากเครือข่ายดิจิทัลการขนส่งไร้พรมแดนการใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่าเกิดเป็นแนวโน้มครับก็คือ Micro Supply Chain Supply Chain คือขนาดใหญ่นะแต่ Micro จะมีขนาดเล็กคือกิจกรรมขนาดใหญ่ก็จะลดการพึ่งพาผู้ส่งมอบหลัก เพียงไม่กี่รายนะอาจจะ สี่ห้า รายเนี่ยโดยการสร้างโอกาสให้กับธุรกิจขนาดเล็กทั่วทุกมุมโลกนะมีโครงข่ายการสื่อสารแล้วก็โทรคมนาคมที่มีประสิทธิภาพนะดังนั้นกิจกรรมการทำธุรกิจในยุคนี้เนี่ยในยุคที่จะเกิดขึ้นต่อไปเนี่ย องค์กรใหญ่จะอยู่ค่อนข้างยากนะครับองค์กรใหญ่จะแตกออกเป็นองค์กรเล็กๆนะครับหรือแบ่งเป็นสาขากันทั่วโลกนะแล้วก็จะให้สิทธิในการบริหารจัดการแล้วเน้นเรื่องของการสื่อสารมากยิ่งขึ้นนะนี่คือแนวโน้มข้อที่ห้า แนวโน้มหรือเทรนด์อันที่หกครับก็คือเทคโนโลยีดิจิทัลจะ การเพิ่มประสิทธิภาพการควบคุมต้นทุนการผลิตสินค้าเฉพาะกลุ่มแรงงานขาดแคลนเกิดเป็นแนวโน้มที่เรียกว่า Smart Production ก็คือแนวคิดอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ จะช่วยให้การผลิตของธุรกิจยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้นนะครับคือสามารถปรับเปลี่ยนได้นะใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดเพราะว่าตอนนั้นทรัพยากรน้อยลงนะตอบสนองต่อลูกค้าได้รวดเร็ว มากยิ่งขึ้นนะครับเทรนด์อันที่เจ็ดครับหรือแนวโน้มก็คือเรื่องของเริ่มจากการที่รสนิยมของผู้บริโภคนะความสามารถของเทคโนโลยีที่สูงขึ้นการเพิ่มประสิทธิภาพการลดต้นทุนโอกาสทางการตลาดนะเกิดแนวโน้มที่เรียกว่า Big Data Analytics and เอ ไอ Artificial Intelligence นะครับการวิเคราะห์ข้อมูลขนาดใหญ่แล้วก็ปัญญาประดิษฐ์ก็จะกลายมาเป็นกลยุทธ์หรือว่าอาวุธสำคัญมากครับที่จะช่วยในการเพิ่มหรือว่าสร้างโอกาสทางธุรกิจนะเราจะไปหาโอกาสที่ค่อนข้างยากแล้วตอนนี้เราต้องสร้างมันขึ้นมาเองนะ ดังนั้นเป็นการสร้างความแตกต่างเน้นนวัตกรรมนะสิ่งสองอย่างที่จะกลายมาเป็นจุดเด่นนะหรือจุดขายในการทำธุรกิจต่อไปคือทำยังไงก็ได้ให้มันแตกต่าง ทำยังไงก็ได้ให้มันเป็นสิ่งเก่าให้มันกลายเป็นสิ่งใหม่หรือสร้างสิ่งใหม่ขึ้นมาเรียกว่านวัตกรรมนะครับอันที่เจ็ดครับเอาโทษอันที่แปดก็คือแนวโน้มข้อที่แปดนะจากแรงงานยุคใหม่การควบคุมต้นทุนการผลิตให้น้อยชิ้นลง นะความผันผวนของเศรษฐกิจ เกิดเป็นแนวโน้มที่เรียกว่า on demand workforce นะรูปแบบของการจ้างงานที่มีความยืดหยุ่นนะสามารถจ้างงานเลิกจ้างเมื่อไหร่ก็ได้ จ้างงานเป็นนาทีเป็นชั่วโมงนะช่วยให้การจัดการต้นทุนมีประสิทธิภาพสูงขึ้น สามารถดึงดูดคนรุ่นใหม่ และบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญเข้ามาสู่องค์กรได้ง่ายขึ้น นี่คือวิธีการ ถ้าหากองค์กรเราปรับเปลี่ยนคนที่มีทัศนคติหรือว่าแนวคิดตรงกันนะครับ มันก็จะเดินเข้ามาเข้าหาองค์กรของเรา องค์กรเราดีนะยังคนดีๆ หรือคนที่มีความสามารถก็อยากมาทำงานด้วย นี่คือเป็นหลักการพื้นฐานในการทำงานหรือว่าการใช้ชีวิตสรุปนะครับ สิ่งที่เราเรียนกันไปเมื่อสักครู่ทั้ง แปด เรื่องนะครับ ก็จะมี Neo Ecological Business นะครับ Ethical Business Operation นะ Everything as a Service Digital Touch Point Micro Supply Chain Smart Production Big Data Analytics and เอ ไอ On Demand Workforce นักศึกษาลองไปสังเกตในชีวิตจริงนะครับสำหรับคนที่ทำงานแล้วก็จะมีโอกาสมากกว่าเราไปสังเกตดูนะว่าธุรกิจของเราหรือว่าองค์กรโรงงานบริษัทของเราที่ทำงานอยู่ตอนนี้เนี่ยมีลักษณะของการปรับตัวตรงกับเทรนด์ทั้งแปดข้อนี้หรือไม่อย่างไรนะลองไปสังเกตดูนะครับถ้าหาก ธุรกิจของเราหรือว่าโรงงานร้านค้านะองค์กรของเรามีการปรับตัวตามข้อใดข้อหนึ่งในแปดข้อนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ให้เราเห็นว่า ทัศนคติหรือว่าแนวโน้มหรือนโยบายของบริษัทเนี่ยค่อนข้างจะทันสมัยและมันจะอยู่ต่อไปได้นานนะ ต่อไปเรามาดูหกแนวโน้มครับในอนาคตที่จะนำไปสู่ซึ่งการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีมีอะไรบ้าง อันที่หนึ่ง Service Economy นะการให้บริการเชิงเศรษฐกิจขนาดเล็กนะ การทำงานในรูปแบบของแพลตฟอร์มนะเน้นสื่อผสมหรือ Media Responsibility ตอบสนองได้อย่างรวดเร็ว Virtual World สร้างโลกเสมือนขึ้นมาทดแทนโลกชีวิตจริงนะครับ Mobile Mobility and Connectivity ก็คือการสื่อสารผ่านโทรศัพท์มือถือเพื่อการเชื่อมโยงเข้าหากันกับอุปกรณ์ทุกชิ้นทั่วโลกบนเครือข่ายพื้นฐานที่เรียกว่าอินเทอร์เน็ตนี่คือสิ่งที่เป็นตัวกระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลงด้านเทคโนโลยีนะครับทีนี้การที่เราเปลี่ยนแปลงด้านเทคโนโลยีมักเกิดจากสาเหตุห้าข้อต่อไปนี้ครับอันที่หนึ่ง แก้ปัญหาสนองความต้องการและเพิ่มความสามารถของมนุษย์นี่ปัญหาสำคัญเลยนะอันที่สองเพื่อปัญหาที่เกิดจากความก้าวหน้าของศาสตร์ต่างๆโดยเฉพาะเรื่องของวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์อันที่สามครับเศรษฐกิจหรือฐานะทางการเงิน อันที่สี่ครับสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติอันที่ห้าสังคมและวัฒนธรรมความนิยมแพร่หลาย การเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีมีหลายด้านครับเริ่มต้นจากเรื่องของสิ่งที่เราควรรู้นะเทคโนโลยีที่จะเปลี่ยนนะหนึ่ง โลกของเรากำลังจะแก่ จากผลสำรวจทั่วโลกนะครับยอมรับไปเรียบร้อยแล้วนะว่าโอกาสคนเนี่ยจะมีอายุมากยิ่งขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆแล้วแล้วคนจะเสียชีวิตหรือตายน้อยลง ไม่รวมภัยธรรมชาตินะครับการเปลี่ยนแปลงของโลกในยุคอนาคตคือคนประมาณ หนึ่งจุดสี่ พันล้านคนจะกลายเป็นคนสูงอายุ ดังนั้นใครทำธุรกิจในด้านนี้มีคนซื้อมากถึง หนึ่งจุดสี่ พันล้านคนทั่วโลก นี่คือโอกาสทางธุรกิจนะ อันที่สองครับโลกไร้พรมแดนเราเคยได้ยินมาแล้วแต่มันจะไม่เหมือนเดิมครับมันจะเพิ่มคำว่ามีอำนาจทางเศรษฐกิจใหม่ ที่โตแบบก้าวกระโดดทวีคูณนะใครเคยไปศึกษาเรื่องของบล็อกเชนใครเคยไปศึกษาเรื่องของบิตคอยน์นะเป็นธุรกิจที่ก้าวกระโดดมากครับ บิตคอยน์บิตเดียวเนี่ยมีเงินเป็นพันล้านนะนี่คือวิธีการในการคิดเงินในรูปแบบของอิเล็กทรอนิกส์นี่คือแนวโน้มโลกไร้พรมแดนนะตอนนี้การทำธุรกิจ กับคนทั่วโลกเนี่ยกำลังได้รับความนิยมโดยเฉพาะประเทศจีน อันที่สามครับโลกที่ขาดแคลนทรัพยากร นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญนะครับโดยเฉพาะทรัพยากรธรรมชาติที่ผลิตทดแทนไม่ได้เช่นน้ำแร่ธาตุก๊าซธรรมชาติปิโตรเลียมก็คือน้ำมันนะครับเป็นสิ่งที่ทดแทนไม่ได้นะดังนั้นการใช้ทรัพยากรเหล่านี้จะมีราคาสูงขึ้น แน่นอนไม่มีราคาลดลงนะ อันที่สี่ครับโลกเปลี่ยนผ่านสู่ยุค สี่จุดศูนย์ เทคโนโลยีนาโนจะมา เทคโนโลยีชีวภาพจะเกิด ไอ โอ ที เริ่มมาแล้วนะครับ Internet of Things ทุกอย่างต่อเน็ตได้ปัญญาประดิษฐ์มีแล้วที่เราใช้กันในโทรศัพท์มือถือนะมี Siri มี เอ่อ Google มี แอปพลิเคชันที่สามารถพูดคุยโต้ตอบใครเล่น Facebook ใครเล่น Google Search Google Map YouTube เบื้องหลังมี เอ ไอ หมดนะครับงานพิมพ์แบบสามมิติมาหุ่นยนต์ทำงานแทนมนุษย์ ลดการพึ่งพาแรงงานจากคนอันนี้คนจะรู้สึกหนาวแต่อาจารย์คิดว่าเป็นโอกาสนะ หมายความว่าหุ่นยนต์เนี่ยมันซ่อมแซมตัวเองไม่ได้หุ่นยนต์ไม่ไม่สามารถทำความสะอาดตัวเองได้หุ่นยนต์ไม่สามารถเปลี่ยนอะไรได้แต่มนุษย์ สามารถทำแบบนี้ได้ดังนั้นคนที่รู้ก่อนมีลูกหลานนะครับให้เรียนรู้เรื่องนี้ไว้เลยครับเพราะว่าต่อไปหุ่นยนต์จะมีจำนวนมากขึ้นแต่คนซ่อมหุ่นยนต์จะมีน้อยลงดังนั้นจะขาดแคลนใครทำงานหรือมีความรู้ด้านนี้จะมีอาชีพทำในอนาคตแน่นอนนะ อันนี้ห้าครับโลกแห่งความยั่งยืนและ เน้นเรื่องของความรับผิดชอบต่อสังคม การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเร็วมากโลกาภิวัตน์เกิดขึ้นทันทีเมื่ออินเทอร์เน็ต ห้าจี มาพัฒนาการด้านเศรษฐกิจสังคมมีการเปลี่ยนแปลงปัญหาเกิดขึ้นเยอะมากโดยเฉพาะสภาพแวดล้อมและความเท่าเทียมกันของมนุษย์นั้นคนทุกคนจะพยายามเสาะหาความเท่าเทียมกันนะใครมีอะไรก็อยากจะมีด้วยใครทำอะไรก็อยากจะทำด้วยใครได้อะไรก็อยากจะได้ด้วย นะนี่คือวิธีการวิถีในอนาคตทุกอย่างจะเท่าเทียมกันหมดหน้าตาคน ของคนต่อไปจะคล้ายคลึงกันหมด โครงสร้างหน้าตาโครงสร้างรูปร่างผิวพรรณจะคล้ายกันหมดนะเพราะว่าทุกคนสามารถ ไปทำศัลยกรรมได้นะทุกคนสามารถแต่งหน้าได้ทุกคนสามารถเข้าถือเข้าถึงสิ่งเหล่านี้ได้นะเท่าเทียมกันนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ แน่นอนนะ ทีนี้เรื่องสุดท้ายครับเรามาวิเคราะห์แนวโน้มของการเปลี่ยนแปลงธุรกิจของประเทศไทยแล้วก็อุตสาหกรรมที่เกิดขึ้นในทั่วโลกเนี่ยมันจะมีอุตสาหกรรมแนวไหนบ้างครับที่จะกลายมาเป็นอุตสาหกรรมหลักๆใครที่อยู่ในอุตสาหกรรมเหล่านี้แล้วจะรอดไม่ถูกทอดทิ้งนะเริ่มต้นจาก Internet of Things นะของที่เชื่อมต่อเน็ตได้เช่นกล้องวงจรปิดใครขายกล้องวงจรปิด นาฬิกาสมาร์ทวอชนะหลอดไฟที่สามารถเปลี่ยนสีได้เปิดปิดได้จากโทรศัพท์มือถือแอปพลิเคชันต่างๆใครสามารถใช้อุปกรณ์เหล่านี้ได้หาซื้อเอามาขายนะครับหรือว่าเป็นตัวแทนจำหน่ายได้เนี่ยโอกาสประสบความสำเร็จมีตกงานน้อย อันที่สองครับการชาร์จแบบไร้สายจะไร้ขีดจำกัดนะตอนนี้มีการชาร์จแบบไร้สายแล้วถูกไหมแต่มันก็ยังร้อนอยู่มันก็ยังชาร์จได้ช้าแต่ต่อไปเนี่ย ไม่จำเป็นต้องเอามาวางครับ มันจะเป็นลักษณะเหมือนเสาอากาศวางอยู่ตรงไหนก็ได้ในบ้านเราก็แค่เปิดฟังก์ชัน นะชาร์จแบตมันก็จะไปดึงกระแสไฟฟ้าเข้ามาในเครื่องโทรศัพท์ของเราเองไม่จำเป็นต้องไปวางอยู่ ใกล้กับอุปกรณ์นั้นแค่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงก็ใช้ได้นะนี่คือแนวคิดนะอันที่สองครับแนวคิดของ เทสลา นะอันที่สองครับการทำงานอัตโนมัติหรือบทบาทมนุษย์จะน้อยลงนะต่อไปจะมีหุ่นยนต์หุ่นยนต์ไม่ได้เหมือนกับเป็นแค่ตัวเป็นตัวหุ่นยนต์ Android นะแต่ว่าเป็นเหมือนมือกลเป็นอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่สามารถควบคุมหรือทำงานอัตโนมัติได้แทนมนุษย์อันนี้จะเพิ่มขึ้นยุค เอ ไอ จะมาครับปัญญาประดิษฐ์ทุกอย่างจะคิดแทนของเราได้หมดเลยเรียนรู้พฤติกรรมของเราโทรศัพท์มือถือจะเข้าใจเราดีมากกว่าแฟน อันที่ห้าครับ smart home บ้านอัจฉริยะ เอ อาร์ วี อาร์ โลกเสมือนจริงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆเอาโลกชีวิตจริงไปอยู่ในโลกของอินเทอร์เน็ตจะมีบทบาทมากยิ่งขึ้นตอนนี้เริ่มแล้วในโลกของเกม โลกของออนไลน์ก็เหมือนกันครับต่อไปจะมีการประชุมแบบเห็นหน้าเหมือนเราอยู่ในห้องประชุมเดียวกันเลยนะ อันที่เจ็ดก็คือการปริ้นแบบสามมิตินะครับที่เรียกว่า ทรี ดี Printing ก็คือเราสามารถปริ้นสิ่งของออกมาจากเครื่องปรินเตอร์ได้ไม่ได้ปริ้นกระดาษแต่ปริ้นสิ่งของเช่นเราอยากจะได้ปากกาหนึ่งด้ามเราก็ปริ้นปากกาออกมาครับเราอยากได้ พวงกุญแจเราก็ปริ้นพวงกุญแจออกมาเราอยากได้ของอะไรเราก็ปริ้นออกมาได้เลยนี่เขาเรียกว่า ทรี ดี Printing ต่อไปจะมีนะครับตอนนี้ราคาค่อนข้างสูงแต่มีมีใช้แล้วนะ อันที่แปดครับรถยนต์ขับเคลื่อนด้วยตัวเองจะ ฉลาดมากขึ้นตอนนี้มีแล้ว Tesla เป็นผู้นำตอนนี้ Apple Samsung กำลังทำอยู่นะครับ อันที่เก้าครับ Biometric จะมีความปลอดภัยและสะดวกมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะเรื่องของด้านการแพทย์นะอันที่สิบครับโดรนที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นอากาศยานขับเคลื่อนด้วยตัวเองนะครับ อันที่ สิบเอ็ด การติดต่อสื่อสารทำได้รวดเร็วและง่ายขึ้นนะครับ การทำงานแบบสำนักงานอัตโนมัติแบบเต็มรูปแบบนะครับ คนคนเดียวสามารถทำงานเป็นธุรการได้ทำงานทุกอย่างได้ แต่ต้องมีโปรแกรมแอปพลิเคชันสนับสนุนการทำงานอย่างเป็นระบบ นะต่อไปคนใช้น้อยลงครับ ไม่จำเป็นต้องมีธุรการหลายคนแล้วนะ ใครทำงานธุรการรู้สึกหนาวๆเลยนะครับ ไปเรียนรู้เรื่องนี้ครับ เราจะอุ่นขึ้นนะอันที่ สิบสาม ครับ ห้องสมุดเสมือนจริงนะต่อไปเรียนหนังสือ อยากได้หนังสือเล่มไหน อยากได้ reference จากตำราในต่างประเทศหรือในในประเทศไทยสามารถ search หาหรือแปลภาษาจากภาษาไทยภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษภาษาไทยเยอรมันไทยอังกฤษได้ทุกภาษาทั่วโลกไม่มีขีดจำกัด สามารถไปนั่งเหมือนนั่งอ่านหนังสือในห้องสมุดในฝรั่งเศสอเมริกาได้เลยนะเรียกว่า virtual library สิบสี่ ครับ พลังงานทดแทนเป็นเรื่องสุดท้าย เรื่องของพลังงานจากกระแสลม พลังงานจากพระอาทิตย์หรือโซลาร์เซลล์เนี่ยจะกลายมาเป็นเทรนด์สำคัญในอนาคต แล้วปัจจุบันเนี่ยก็จะก็มีอยู่นะครับมีอยู่แล้ว แต่ว่ามีต่อไปเนี่ยมันจะมีเซลล์พลังงานที่สามารถบรรจุ พลังงานจากแสงอาทิตย์เนี่ยได้มากขึ้นนะครับใช้ในเวลากลางคืนกลางวันก็ใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์ปกติ กลางคืนก็ใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ ดังนั้น พลังงานทดแทนในแบบนี้ที่ว่าพลังงานพลังงานสะอาดเนี่ยจะมาเป็นพลังงานหลักในการใช้ชีวิตของมนุษย์ของเรา รถยนต์พลังงานไฟฟ้านะครับ นาฬิกาตู้เย็นทีวี อินเทอร์เน็ตคอมพิวเตอร์ ตอนนี้ต่อไปจะมีพลังงานใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์ได้อย่างเต็มที่ เพราะว่าพลังงานจากปิโตรเลียมหรือว่าน้ำมันดิบเนี่ย จะมีต้นทุนที่สูงขึ้นมากๆทำให้โลกเราเกิดภาวะ เหตุการณ์ต่างๆ มลพิษต่างๆ เกิดขึ้นมากมาย ดังนั้นการที่เราใช้พลังงานทดแทนหรือพลังงานสะอาดเนี่ยก็จะกลายเป็นทางเลือก และจะกลายเป็นพลังงานหลักในอนาคตนะครับ ดังนั้นใครที่ทำธุรกิจด้านนี้ หรือทั้ง สิบสี่ ข้อที่อาจารย์ว่ามาเนี่ยมันจะเป็นแนวโน้ม และมันก็เป็นแนวโน้มจริง ๆ ที่จะเกิดขึ้นนะครับหลายหลายอันเนี่ยเกิดขึ้นแล้ว แต่มันจะเริ่มมีประสิทธิภาพและเข้ามาอยู่ในชีวิตประจำวันเรามากยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับวันนี้ในวิชานี้นะครับ ทุกคนน่าจะมีการทบทวนความรู้ตั้งแต่เริ่มแรกกันมาพอสมควรแล้วนะครับ ในวิชาธุรกิจดิจิทัลบนสื่อสังคมออนไลน์ ในวิชานี้อาจารย์ขอปิดคอร์สไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เราเจอกันในรายวิชาอื่นสำหรับบทนี้เนี่ยเราก็พยายามเปิดคลิปทบทวนตั้งแต่บทที่ หนึ่ง ถึงบทที่ เก้า นะครับ เนื้อหาส่วนใหญ่มักเริ่มต้นจากบทที่หนึ่งนะก็คือเริ่มต้นจากสื่อสังคมออนไลน์นะครับเป็นอันดับแรกเพราะว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของการทำธุรกิจ ที่ไหนก็ตามมีมนุษย์ ที่ไหนก็ตามมีเงิน ที่นั่นจะเป็นแหล่งทำธุรกิจอย่างแน่นอนดังนั้นการที่เราเข้าถึงคนได้มาก เราสามารถจูงใจคนมีความสามารถโดดเด่นด้านการสื่อสาร นะเป็นสิ่งสำคัญสูงสุดในการทำธุรกิจไม่ว่าจะเป็นธุรกิจในรูปแบบไหนก็ตามนะครับ อาจารย์หวังว่าคนที่เรียนในรายวิชานี้ทุกคนหรือมีความรู้หรือว่าเผลอเข้ามาดูในรายวิชานี้แล้ว น่าจะมีพื้นฐานพอสมควรนะครับที่จะไปทำธุรกิจในรูปแบบของออนไลน์ได้ผ่านสื่อสังคมออนไลน์เริ่มต้นจากสิ่งง่ายๆก่อนนะครับขายสินค้าที่เรามีอยู่ที่บ้านนะครับขายของมือสองไปก่อนเราจะได้รู้รูปแบบหรือแนวทางในการทำธุรกิจนะที่เติบโตขึ้นไปในอนาคตได้และอาจจะเป็นพื้นฐานรากฐานที่สำคัญในการทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จได้ในอนาคตสำหรับวิชานี้ไว้แค่นี้ครับเจอกันในรายวิชาหน้าสวัสดีครับ